หาเทาๆลงมากินลูก เร็วๆ ลงมากินอาหาร ข้าโปรยไว้ให้ เออ กินเลยนะ กินบนนั่นแหละปลอดภัย ปลอดภัย กินข้างล่าง จะเอาแต่งัวเงียงัวเงียหากินอยู่ หมามาคาบล่น อยู่บนปลอดภัย หมามันคงไม่ปีนหลังคาเล้าไก่แล้วมั้ง ฮะ อยู่บน กินบนแล้วลูก ถูกต้องละ อย่าลง อย่าลง ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงหรอก ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง อยู่บนหากินข้างบนนะ ถูกต้อง เออ นะ เดี๋ยววันหลังข้าโปรยอาหารให้ถาดนี่ เซาะกินที่ถาดนี่เด้อ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ กินที่ถาดนั่นแหละ โอ้ เบาๆ เบาๆ ลูก เบาๆ ไม่ต้องตกใจ ต้องตกใจ ไม่ต้องกลัว มา มา มากิน เขากลัว เจ้าใจเพชรหายแซบ เจ้าใจเพชรหายแซบ ข้าไม่ดูให้ข้าเลยนะ ต้องบอกใหม่แล้วนะ มะเหมียวเล็กเนาะ ข้าเอ้ย ดูไก่ให้อาล่วงหน้าไปเลย ฮะ อย่าให้หมามาขบอมไปเป็นตัวเป็นตัว วันละตัวสองตัวไปเหลือเลยเนาะ ซูชิเนาะ อมไปวันละตัวสองตัวไปเหลือให้เลี้ยง ไป ลง ลง ตรงนี้ ตรงนี้ ฮะ คาบอมไปวันละตัวละตัวไปเหลือ ว่าเลี้ยงทำไม นอนเอาหำตากแดดไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเลี้ยงไว้ให้หมาคาบไปวันละตัวละตัว ว่านอนเอาหำตากแดดดีกว่านะเว้ย <laughs> ใช่อู้เล่นนะ อู้แต๊ๆ นะ คนเฒ่าเพิ่นว่า ถ้าทำอะไรไม่มีประโยชน์นะ ไร้ผลนะ เพิ่นว่า ไปเยียะไปหยัง หำตากแดดเล่นบ่ดีกะ <laughs> แค่คำหยาบนะ เป็นคำบ่าเก่าของคนเฒ่าเล่าขานมานะ เป็นคำสุภาพเลยนะ อย่าว่าไม่สุภาพนะ อู้อย่างใด คิดอย่างใด สอนลูกสอนหลานต้องเอาคำที่มันเป็นสุดยอดนั่นแหละ สุดยอดแห่งโฟกัสนั่นแหละ สอน โอ้ สาดส่องฟ้า แดดแจ่มนะวันนี้ค่ะ แดดแจ่มฟ้านะ แดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่ พวกเราแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรัง ทั้งเรือรักป่า ป่ามีความหวัง เลี้ยงชีพเรายังฝังวิญญาณนานไป โลกจะมองคลองน้ำตายามเศร้า แย่งกันว่าเขาแล้วเราเฝ้าจริงใจกัน เรือรักป่า ป่ามีความหวัง เลี้ยงชีพเรายังฟังวิญญาณนานไป โอ้ ถูกพ้องถูกหลาย <laughs> แต่ประมาณนี้ <laughs> ฟ้าลั่นครับ ฟ้าลั่น เพลงประจำใจ สมัยอยู่เลือด ทอ วิ่งออกกำลังกายครูฝึกให้ร้องเพลงนี้ตลอดเลย ฟ้าลั่น นึกถึงความหลังนะ คนเฒ่าเพิ่นว่า พูดความเก่าเล่าความหลังเนี่ย เฒ่าแล้วอย่าไปเล่านะ รู้ว่าเฒ่า <laughs>